Hi kids, welcome back to English class with Teacher เปรียว สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูเปรียว คุณครูนาลินีถิ่นน้อยวงศ์คุณครูโรงเรียนกลาโหมอุทิศค่ะ วันนี้เราเจอกันอีกครั้ง เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับสภาพลมฟ้าอากาศที่อยู่ในประเทศไทยของเรา สภาพอากาศในเมืองไทยของเรามีอะไรบ้าง คุณครูจะให้เด็กๆไปดูวิดีโอก่อนเลย ไปดูกันเลยค่ะ
เด็กๆได้ดูวิดีโอกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะเรียนกันนั่นก็คือเรื่องของ Season in Thailand Seasons หมายถึงฤดูกาล และอีกหนึ่งคำคือ Thailand Thailand มีความหมายว่าประเทศไทย รวมแล้ว Seasons in Thailand แปลว่าฤดูกาลต่างๆ ในประเทศไทยนั่นเองค่ะ
เรียนรู้ของเรื่องนี้คือ
จุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเรื่องนี้คือ
นักเรียนบอกความหมาย เขียนคำศัพท์
นักเรียนบอกความหมาย
เกี่ยวกับฤดูกาลได้
และเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับฤดูกาลได้
ก็
เราไปรู้ความหมายคำศัพท์
ลักษณะของสภาพอากาศที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ ลักษณะของสภาพอากาศ
ในแต่ฤดูกาลของเมืองไทยมีอะไรแตกต่าง
ที่เกี่ยวข้อง ในแต่ฤดูกาลของเมืองไทยกันเลยดีกว่าค่ะ How many seasons in Thailand? ประเทศไทยของเรามีกี่ฤดูกาล นี่คือคำถามสำหรับเรื่องราวของการเรียนในเรื่องนี้นะคะ คำตอบคือ There are three seasons in Thailand. ประเทศไทยมีทั้งหมด สาม ฤดูกาล ประกอบด้วย Cold season Cold season Cold season ก็คือฤดูหนาว หรือเราจะเรียกอีกคำศัพท์คือเรียกว่า winter Hot season Hot season Hot season คือฤดูร้อน หรือเราเรียกอีกคำศัพท์ว่า summer และฤดูกาลสุดท้ายก็คือมีฝนตก เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า rainy season นี่คือสามฤดูกาลที่มีในประเทศไทยของเราค่ะ The cold season is between November and February. ฤดูหนาวจะอยู่ในระหว่างเดือนพฤศจิกายน และเดือนกุมภาพันธ์ ก็คือตั้งแต่พฤศจิกายน ธันวาคม มกราคม และก็กุมภาพันธ์ คือช่วงที่มีความหนาวเย็นเป็นฤดูหนาวของเมืองไทยนั่นเอง The hot seasons is in March, April and May. ฤดูร้อนในเมืองไทยอยู่ในเดือนมีนาคม เมษายน และก็เดือนพฤษภาคม และสุดท้าย The rainy season is between June and October of every year. ฤดูฝนของเมืองไทยอยู่ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคมของทุกๆปีค่ะ The weather in each of the three seasons. The weather in each of the three seasons. ลักษณะสภาพอากาศในแต่ละฤดูกาลที่มีสามฤดูกาลในเมืองไทยของเราค่ะ Cold season ฤดูหนาว สภาพอากาศจะประกอบไปด้วย Cool เย็นสบาย Cold หนาว Foggy หมอก และ Windy ลมแรง Hot season ฤดูร้อน สภาพอากาศจะ dry คืออากาศแห้ง Hot ร้อน Sunny แดดจัด และ Warm อบอุ่น และฤดูสุดท้ายคือฤดูฝน สภาพอากาศในเมืองไทยจะมีดังนี้ค่ะ Cloudy เมฆมาก Cool เย็นสบาย Rainy ฝนตก Stormy พายุ Wet เปียก และก็ Windy ลมแรงค่ะ ไปต่อกันที่ลักษณะของประโยคที่ใช้ถามตอบกัน เรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศและฤดูกาลในประเทศไทยกันค่ะเด็กๆ ตัวอย่างประโยคที่ใช้ในการถามตอบมีดังนี้ค่ะ โดยสัญลักษณ์ Q คือ question คำถาม A คือ answers คำตอบ ข้อหนึ่ง How many seasons are there in Thailand? ฤดูกาลในประเทศไทยมีทั้งหมดกี่ฤดูกาล คำตอบตอบเป็นประโยคว่า There are three seasons in Thailand. ประเทศไทยมีทั้งหมด สาม ฤดูกาล ดูจากคำที่ขีดเส้นใต้ T H R E E คือ three ที่มีความหมายแปลว่า สาม นั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามที่สอง What is the weather like today? What is the weather like today? อากาศวันนี้เป็นอย่างไร ตอบค่ะ ตอบว่า It is sunny and hot. เด็กๆสังเกตนะคะ ตรงคำว่า sunny คุณครูจะขีดเส้นใต้และคำว่า hot ก็ขีดเส้นใต้เช่นกัน เพราะตรงนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามลักษณะสภาพอากาศในแต่ละวันที่เราพบเจอนั่นเอง แต่จะต้องใส่ตรงนี้เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศเท่านั้น เพราะเขาถามถึงสภาพอากาศนะคะ และตัวอย่างประโยคในการถามตอบข้อสุดท้ายคือ When is cold season in Thailand? ถามว่า เมื่อไหร่ที่ประเทศไทยมีฤดูหนาว หรือประเทศไทยมีฤดูหนาวในตอนไหน คำตอบเราจะตอบว่า It is in November and December. November คือเดือนพฤศจิกายน December คือเดือนธันวาคม คำตอบที่ตอบก็คือว่าในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมจะเป็นฤดูหนาวนั่นเองนะคะ นี่คือรูปแบบของการถามตอบเกี่ยวกับฤดูกาลและสภาพอากาศง่ายๆที่คุณครูให้กับเด็กๆไว้สำหรับวันนี้นะคะ จากนี้เราก็ไปเข้าสู่ช่วงของการ Check your understanding กันดีกว่านะคะ เราจะได้ไปทำเทสกันค่ะ Choose the best answers. Number one, which is correct? เลือกข้อไหนดีคะ Correct answer is cold season. Next one, number two, which is correct? Looking at the picture and choose. Correct answer is rainy season. Number three, which is correct? อันไหนถูกต้องคะ เด็กผู้ชายคนนี้อยู่กับดวงอาทิตย์และมีเหงื่อออกมาด้วย นักเรียนจะเลือกข้อไหนดี Hot season หรือ cold season? Correct answer is hot season. Next one, number four, which is correct? เลือกข้อไหนดีคะ Correct answer is sunny. Number five, which is correct? ผู้หญิงคนนี้นะคะ ในภาพ ถือร่ม แต่ร่มเหมือนโดนพัดไป แสดงว่าต้องอยู่ในลักษณะของสภาพอากาศเป็นอย่างไร Windy or wet? The answer is windy. ลมแรงค่ะ Number six, which is correct? ดูจากภาพนะคะ เป็นภาพของสายฟ้า มีฝนตกโปรยปรายลงมาด้วย The answer is stormy. Stormy แปลว่า พายุ มีฝนฟ้า มีพายุคะนอง มีฟ้าร้อง มีสายฟ้าฟาดลงมาเหมือนตามภาพนั่นเองนะคะ แต่อีกคำคือ D R Y อ่านว่า dry แปลว่าแห้งค่ะ Number seven. Look at the picture. อ่าเด็กๆตอบได้ไหมคะ ดูข้อที่ เจ็ด รูปภาพชัดเจนมากเลย The answer is cloudy. Cloudy คือเมฆมากนั่นเองค่ะ ตรงกับรูปภาพนี้เลย Number eight. When is rainy season in Thailand? When is rainy season in Thailand? ตั้งแต่ต้นคลิปเราได้เรียนไปแล้วนะคะ เรื่องนี้คำถามถามว่า ฤดูฝนในเมืองไทย คือเมื่อไหร่หรือตอนไหนนั่นเอง เฉลยคำตอบที่ถูกต้องค่ะ June ฤดูฝนอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนค่ะ Next one, number nine. When is cold season in Thailand? When is cold season in Thailand? A. March, B. December, and C. June. Cold คือหนาว ฤดูหนาวในประเทศไทยอยู่เมื่อไหร่หรือตอนไหน The answer is December. เดือนธันวาคมค่ะ And the last one, number ten. When is hot season in Thailand? A. January, B. September, C. April. ข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ คิดว่าใครๆก็น่าจะรู้ว่าช่วงอากาศที่ร้อนที่สุดเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงเดือนอะไร The correct answer is April. เป็นยังไงบ้างคะ สิบ ข้อ เทสของเราวันนี้ สิบ ข้อ easy มาก ๆ เลย เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ ในเรื่องของ Seasons in Thailand แล้วจะเข้าใจในเนื้อหาและก็คำศัพท์สำหรับวันนี้อาจจะมีเยอะหน่อย แต่ค่อยๆ ทบทวนบทเรียนไป ยังไงก็ต้องจำได้ และภาษาอังกฤษง่ายมากๆค่ะ
ไปแล้วทั้งหมด
ตาม ข้อสอบกันไปแล้วทั้งหมด สิบ ข้อ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ บทเรียนสำหรับวันนี้ ต่อมาค่ะ ที่เห็นด้านหลังคือ homework นี่คือการบ้านของเด็กๆทุกคนนะคะ Answer the questions คุณครูมีตัวอย่างในการเขียนประโยคคำถาม และการตอบเรียบร้อยแล้ว การบ้านวันนี้มี สาม ข้อ ให้เด็กๆทุกคนทำการบ้าน แล้วส่งให้คุณครูด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้เรียนเรื่องราวเกี่ยวกับสภาพอากาศและฤดูกาลในเมืองไทยกันไปแล้ว คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้กับการเรียนครั้งนี้ไป ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกับคุณครูแล้ว อย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นของเด็กๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ